มดดำคชาภาเคลียร์ชัดๆหลังสื่อตีข่าวเลิกเป็นพิธีกรรายการแฉ หลังพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาประกาศกลางรายการแฉว่าจะขอยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรรายการทำเอาแฟนๆรายการและพิธีกรร่วมอย่างดีเจดาดาและเอมมี่มรกตถึงกับตกใจโดยวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า มดดำได้ชี้แจงผ่าน ไอ จี ว่าอ่านข่าวตัวเองยังตกใจเมื่อวานนี้ทำอะไรลงไปมีแต่คนโทรมาถามกันเยอะมากแต่เช้าเป็นบ้าจริงๆยอมรับว่าเบลอไปหมดตอนที่จะเข้ารายการตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดียอมรับว่าสับสนและบ้าไปหมดพูดอะไรไปยังไม่รู้ตัวเลยเป็นห่วงพ่อด้วยแต่รายการสดก็ต้องทำเหตุผลอาจจะอารมณ์ส่วนตัวปัญญาอ่อนมากๆขอโทษอีกครั้งคือที่พยายามสื่อสารคืออยากไปดูแลพ่อตอนผ่าตัดเลยพูดว่าจะหยุดรายการจริงๆไม่ได้คิดจะลาออกเลยไม่เคยที่จะออกไปไหนเพราะอยู่กับรายการแฉมาตั้งแต่เป็นรายการวิทยุเล็กๆจนถึงวันนี้ยังไงก็ขอโทษด้วยไม่เคยคิดจะไปไหนอยู่แล้วไม่ทำพิธีกรก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนอะไร
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ